เออหมันบ่หมันบ่ โอ้ยพี่น้องครับ ปูดำครับ เห็นบ่ครับ เห็นปูดำบ่ครับ โอ้ เบิ่งครับ โอ้ตัวนี้หมานเว้ย มาเอามาปลดกันครับ เอาไปปลดเอาไปปลด โอ้หมานละ โอ้หลังนี่หมานเว้ยครับ ครับเบิ่ง เบิ่งครับปูดำ หมานครับตัวแรก โอ้ ปูดำแต้มที่หาครับ เรียบร้อย หมานแล้วครับ ครับ แต้มที่หกครับ ปูดำครับ ปูดำแต้มที่หกครับเอาโอเค ครับ เมื่อนี้วันหยุดอีกแล้วครับพามาดักปู ครับ นี่มองเก้าครับตะกวน ปากคลองตะกวนนะครับ ครับมี มีหลอกมาดักปูด้วยครับสิบสิบเก้าอันนะครับมาดัก ลอกสิบเก้านะครับ เหยื่อเห่า เหยื่อเห่ากับหัวปลาดุกครับหัวปลาดุกคือเก่า นี่ครับหัวปลาดุกพาแล้วครับ นี่ครับมือนี้เกิด มือนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทะเลครับ นี่คลองตะกวนครับ นี่ครับเขาก็จะใส่ไปตามนี่แหละ นี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีรอก มีแนวใส่แล้วก็เหยื่อนะครับหัวปลาดุก ไปครับเข้าไปใส่กันเลยครับ นี่ครับสียางไปทางไหนครับ สียางไปทางไหนมันจะมีปลาโกงกางนะครับ เดี๋ยวเข้าไปใส่แถวปลาโกงกางนะครับ ไปไปนำกันครับ นี่ครับฮอดบ่องใส่แล้วครับ นี่ครับเขาจะใส่ตามนี้ครับ เขาจะโยนลงตามนี้แหละครับนี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นโขดหินนะครับ โขดหินตรงนี้มันจะมีปูอาศัยอยู่นะครับปูดำนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ มีปลาตรงกลางครับ มาครับเขามาใส่เหยื่อกันครับ หัวปลาดุก หัวปลาดุก นี่ครับ หัวปลาดุกพามาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันครับ ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วก็จะไปโยนทีเดียวครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับเขาจะใส่ไว้แบบนี้ก่อนเขาจะไปโยนลง สิบเก้าหลังด้วยครับมือนี่ สิใส่เข้าไปข้างในมันนั่น นี่ครับ เสียบไปเลย นี่นะครับวันหยุด วันหยุดก็ออกหาอยู่หากินนะครับ หาใส่กระปูไปเฮ็ด ไปหนึ่งกินครับปูดำ เหยื่อหัวปลาดุกเด้อครับ ยี่สิบบาทมื้อนี้ซื้อหัวปลาดุกมา ลองใส่เบิ่ง มาดักปูดำเด้อครับ ดักปูดำ มีปลาโกงกางครับคุณครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในครับปลาโกงกาง
หายไปเบิกวางของยาง
เพิ่งเพิ่งมาถึงครับ
นะ น้ำเต็มฟังดี
ครับวันนี้น้ำกำลังขึ้นเลย ป้าเพิ่นอาศัยอยู่แถวนี้เลยครับเพิ่นมาทัก ใส่กังเว้นด้วยครับมื้อนี้ สักทุ่มหนึ่งก็กู้แล้วครับ มื้อนี้มาหอดบ่ายสอง บ่ายสองครับเริ่มใส่ ใส่ทั้งเบิดสิบสามหลังแล้วครับใส่เยอะทั้งเบิดละสิบสามหลังเดี๋ยวเราไปโยนลงกันกับกันครับเดี๋ยวไปล้างมือ นี่ครับหลังแรกเขาจะใส่นี่ครับ ใส่ตรงนี้เลยครับ มา มาใส่กัน ใส่ไงครับ แล้วครับโยนลงน้ำเลยครับ ใส่ตรงนั้นครับ สีมันยางออกมา ผูกไว้ครับผูกไว้ หาหมองผูกอะ เอาไปเลยครับ ใส่ผูกแล้วไปครับ คุณครับ หลังแรกใส่คุณครับ หลังสองใส่นี่หลังสามใส่ครับ เดี๋ยวเราสีเขาไปใส่ในปลากงกลางนะครับ ไปไปน้ำกันครับ ครับไปครับ นี่ครับเราใส่อยู่นี่ครับ นี่ครับปลากงกลางข้างในนะครับ มาเอามาใส่กันครับ ครับ ย้อนจากสะพานลงไปเลยครับ แล้วครับย้อนเลยครับ ไปครับ นี่ครับทางเขาปลาโกกลาง ยังลุย ตรงไปเลยครับ นี่ครับหอดมองแล้วครับ นี่ครับเอาสิ ใส่เข้าไปในนี่แหละครับ ปลาโกงกลางแถวนี้ กระปูมันออกมาจากพุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเรื่อยๆ ครับเรียบร้อยเดี๋ยวโยนไปเลย อ้าวครับ ผูกไว้เลย มาครับ สีใส่ด้วยปลาโกงกลางเลยครับ โอ้น้ำเครื่องเข้า ผูกใส่ไปครับผูกไป ไปครับ ข้างในก็ เดี๋ยวเราใส่จนเบิดเลยครับข้างใน เชือกมันยาวเลยครับ เชือกมันยาวครับ <laughs> กว่าสิใส่ได้แต่ละหลังเชือกยาวกว่าสิม้วนออกมา ครับ เอาตรงกลางเลย นี่เรียบร้อย ไปต่อ ลงอีกสามสี่หลัง สามสี่หลัง ไปไปไปครับ นี่ครับใส่หสีใส่มองนี้ด้วยครับ น้ำกำลังขึ้นด้วยครับ น้ำมันไหลขึ้นมาแหละ จักหน่อยแถวนี้ก็ท่วมเลยครับ ครับมา เหลืออีกสองครับ เบิ้งครับปลาโกงกาง เบิ้งหากมันครับ หากปลาโกงกาง กระปูมันก็สิอยู่แถวนี้แหละครับ มันเทียดหู้อยู่แถวนี้ครับ นี่ครับให้ใส่อยู่ตรงไหนครับ ใส่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ใส่ตรงนี้เจ้าหลัง ไปครับ นี่ครับ บรรยากาศ ป่าโกงกางครับ นี่ครับ ดมสมบูรณ์อยู่ครับแถวนี้ เดี๋ยวมาใส่กันนะครับ มา ครับเหลืออีกอันนึง เราจะไปใส่ผุนด้วยครับไปทางปูน โอ๊ย หากมันไหล ครับเขาก็ว่างรอไปหลายแล้วครับ เดี๋ยวไอ้ จัก ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเขามายามน้ำกันได้ครับ เดี๋ยวขอเป็นเอาหลอกมาใส่เพิ่มอีกกันครับครับ ครับเขาก็ใส่ไปโดนแล้วครับไอ้ เดี๋ยวเขามายามมัน หลอกปูกันด้วยครับ เขาก็ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับ มาเขามายามน้ำกันครับ นี่ครับหลังแรก เดี๋ยวเขามาลุ้นน้ำกันครับหลังแรกจะได้บ่ เมื่อนี้ฝนลิ้นน้ำเลยครับ ไอ้ปูหน่อยตัวนึงครับ จะใบใหม่ จะใบใหม่ครับเดี๋ยวโยนลงใหม่ หลังนี้ก็ได้ปูเลยครับ เดี๋ยวเราพยายามอีกครับ หลังนี้ก็ประมาณครับเดี๋ยวลงไปเอาครับ โอ้ คือบ่มือนี่ นี่ครับอีกหลังนึงเขาอยู่นี่ครับ เขาใส่ไว้ตรง เข้ามาทำกันครับ เออ หมันบ่หมันบ่ โอ้ยพี่น้องครับ ปูดำครับ เห็นบ่ครับ เห็นปูดำบ่ครับ โอ้ หมานแล้วครับ เบิ้งครับ โอ้ตัวนี้หมานเว้ย มาเอามาปลดกันครับ เอาไปปลดเอาไปปลด โอ้หมานละ โอ้หลังนี่หมานเลยครับ ปูดำ ครับเบิ้ง เบิ้งครับปูดำ หมานครับตัวแรก เพิ่งย้ำได้สี่เอ้ยห้าหลังนะครับ อืมตัวตุ๊บ ตัวใหญ่ครับ ปูดำใหญ่ครับแน่นอนแน่นอน แน่นอนครับตัวนี้ ตัวแรกครับตัวใหญ่ ครับเอาหลอกไปลงคือเก่า ไปครับ ไปอีกหลังครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ครับข้างเขา ไปครับเขามาน้ำกัน ข้างเขาครับข้างเขา หลังนี้ครับนี่นี่นี่ครับนี่ มาเข้ามาหลุนน้ำกันครับ มาเลยครับ นี่บอ มีโตบอมีโตบอ โอ้ตัวนี้ประมาณครับ ประมาณเลยครับ ตัวนี้วัตถุครับเดี๋ยวเขาโยนลงไปที่เราครับ นี่ ไปครับ เข้าไปยามัน อยู่ในป่าโกงกลางครับ เขาดักไว้ในป่าป่าโกงกลาง ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเขาหัก หักใบไม้ใส่ก่อนครับ หักใบไม้ใส่ก่อน เวลาได้ปูมัน เวลาได้หมูมันจะบกัดครับ หักใบไม้ใส่ นี่ครับเอาลงนี่ ครับ เอาใส่นี่ครับให้มันบังกัน ถ้าได้อีกตัวหนึ่งมันสิจังสิบกัดกันครับ ใบไม้ลงไป ไปครับ หลังต่อไปครับ บานนี้ สีอยู่ในป่าโกงกลางเลยครับพวกนี้ หาเบิ่งอีก นี่ครับ ป่าโกงกลางครับบานนี้ นี่ครับ รอบที่เขาดักเลยครับ เอามาเบิ่งน้ำกัน เอามายามน้ำกันครับนี่ครับ นี่ตัวกระปูน้อยครับ เดี๋ยวเอาลงไปอีกก่อน ปลายางเข้าไปครับ ปลาโกงกลางครับปลาโกงกลาง นี่ครับน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ปูน้อยครับว่าเอาเด้อครับ เขาจะเอาแต่ปูดำนะครับ นี่ครับอีกหลังนึง อยู่ใกล้กันนี่ครับ นี่ครับ เอาไว้เงานี่ครับ มาเอามาลุ้นกันครับ ว่าลมคุม ลมครับ ได้ปูดำอยู่ครับ นี่ครับปูดำ ได้ตัวหนึ่งครับ มาเว้ยมาอยู่เว้ย ปูดำหนึ่งตัวครับ เอาครับเอา อด สองแล้วครับแต้มสองครับแต้มสอง เอาเอาครับ เรียบร้อยครับ ลงไปแล้วครับ ใส่ไปคือเก่าครับ สองแต้มแล้วครับ ปูดำสองแต้มไปครับไป นี่ครับ น้ำเริ่มขึ้นหลายแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศปลาโกงกางครับ ปูนครับเขาใส่ไปปูนครับ หมานครับหมานปูดำครับปูดำ ครับตัวนี้หมานครับ ปูดำใหญ่เลยครับตัวนี้หมานครับแต้มสาม อ๋อแต้มสามนี่หมานครับ อือครับเบิ่งครับเบิ่งกามเพิ่น บักใหญ่เลยครับ อือกดครับกด ในปลาโกงกางนี่หมานเลยครับ แต้มสามแล้วครับ อ้าว แต้มสามครับแต้มสามปลดครับ ใส่มันลงครับ กินเหยื่อเขาเกือบเบิดเลย อ้าวโหดังตุบเลย ดังตุบเลยครับ โอ้เหยื่อเขามันกินจนจะเบิดละ แล้วใส่ไปอีกครับ ได้เหยื่อมาหน่อยครับเพื่อน มีเหยื่อเปลี่ยนเลย ใส่ไปอีก สามตัวแล้วครับ สามแต้มแล้ว น้ำกำลังขึ้นครับ น้ำกำลังขึ้นปูก็เลยออกจากหูครับ น้ำท่วมหูครับ รอบนี้ได้สามแต้มแล้วครับ มาครับมา ไปต่อครับไปต่อ นี่ครับ ปลาโกงกางครับ นี่ครับใส่อยู่หมองนี้ นี่แต่กระปูหน่อยครับ เดี๋ยวเขาลงอีกครับ โอ้ย ปูหน่อยกินเหยื่อเขาจนสิเบิดแล้วครับเดี๋ยวลงใหม่ครับ ไปครับ เดี๋ยวสิไปหาเหยื่อมาเปลี่ยนเพิ่มอยู่หรอครับ ปูน้อยเหรียญจนเหยื่อเขาจะเบิดแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหาเหยื่อมาเพิ่ม เดี๋ยวเขายามให้เบิดก่อน นี่ครับ ทางนี้ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ ติงดึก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 อยู่ครับ คือติงเนาะ โอ้ ปูดำครับปูดำ ปูดำครับ เอาครับเอา เรียบร้อยครับซีแต้มซีครับ แต้มซีครับแต้มซี ปูดำ แต้มที่สี่แล้วเอา เรียบร้อยครับสี่แต้มครับ เออมือนี่มันด้วยครับ สี่แต้ม แต่ว่าเหยื่อเขาสิเบิดล่ะเดี๋ยวผมไปหาเหยื่อมาเพิ่มดีกว่า ไปครับ ลุยน้ำไปครับ น้ำท่วมหูมันครับ น้ำมันขึ้นนะครับ น้ำท่วมหูกับปูครับมันก็ออกมาจากป่าโกงกางนี่ครับ นี่ครับ พาลุยน้ำไปเลย ครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่แต่กระปูหน่อยครับเดี๋ยวลงมา ไปครับ ไปแบบนี้ครับ สี่แต้มแล้ว นี่ครับ โอ้ แต้มที่หาครับ แต้มที่หาครับ ปูดำแต้มที่หาครับ เรียบร้อย ได้หาแต้มแล้วครับ โอ้มันเหรียญเดียวจนจะเบิดไว้ เพิ่งขับมาเล่นเหยื่อเฮายังนิดหน่อย เดี๋ยวเฮา ไปหาเหยื่อมาเพิ่มโอ้มันดีอยู่ครับ น้ำมันขึ้นนะครับน้ำผมแห้ง ครับไป อีกสองสามหลังครับ อีกสองสามหลังยืน นี่ครับอีกหลังหนึ่ง ปูเสสวนเขาเพียบเลยครับมีหอดกุ้งครับ ในกุ้งตัวหนึ่งครับปูเสสวนกับเขา กุ้งทะเลครับ เอาคือเอาครับ มีแต่ปูเสสวนครับเขาเทมถิ่น หลายครับ ปูเสสวนก็กระปูหน่อยครับ ห้องเอาครับ อ่าลงไปอีกครับ ปูไงคือเขาเนาะปูเสสวน ไปครับน่าจะเป็น หลังสุดท้ายครับ นี่ครับหูปู ใส่ไว้ เพียบเลย น้ำบ่ โอ้ย มีแต่กระปูหน่อยครับ เดี๋ยวเราลงไว้ ลงมาอีกเอ้ามีกุ้งพร้อม ในกุ้งทะเลครับ กุ้งทะเลตัวหนึ่ง เอาครับ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อมาใส่เพิ่มนะครับเหยื่อเราโดนปูหน่อยกินจนเกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาซื้อเหยื่อมาเติมกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันรอบต่อไปครับ ครับ เดี๋ยวเราสิพา ไปเก็บไป ลอกดักปูแล้วครับ สิไปเก็บใน อยู่ในป่าโกงกางก่อนนะครับ โอ้ยก็เริ่มมืดแล้วครับ อันนี้บ่ถือครับ บ่ถือเลยตัวนี้ หลังนี้ก็บ่ได้ครับ หลังนี้ก็บ่ได้ครับ เอาสิเก็บเลยเด้อครับเลยเก็บเลย รอบแรกบ่ทันได้จักโตเลยครับ มันก็ยามได้สามหลัง มันเห็นปูจักโตเลย ครับว่างไว้นี่กัน เรียบร้อย ครับเฮามาลุ้นนำกันนะครับ เฮาสิยาม รอบเดึกแล้วครับ หลังนี้ อันรอบสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ารอบ รอบสุดท้ายไม่สิได้ปูเพิ่มบ่ครับ มาครับ หมานแล้วครับ ครับ แต้มที่หกครับ ปูดำครับ ปูดำแต้มที่หกครับเอาโอเค ครับ เดี๋ยว อันเขายังอีกสอง สองสามหลังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขายามอีกสองหลังครับอีกหลังหนึ่งครับอีกหนึ่งครับ เตรียมน้ำไข่ น้องได้ปูดำอีกแล้วครับ ได้ปูดำอีกแล้วครับ เห็นป่ะครับ นี่ครับปูดำครับ นี่ครับ เป็นโตปูดำ เมื่อนี้สรุปได้ ได้ปูดำเจ็ดแต้มนะครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายกับหมานครับ อ่าอยู่ในป่าโกงกางบ่ได้เพิ่มนะครับ ได้อยู่ตรง สะพานนี่สองโตนะครับ เบิ่งครับเบิ่งโตมันครับ นี่ครับโตปูดำ นี่ครับ นี่ครับโตปูดำครับ โตปูดำนี่นี่นี่ ครับนี่ครับ ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ครับ ดำไงครับ ครับ เมื่อนี้ก็อัน ประสบความสำเร็จนะครับ ได้อยู่ครับได้สองตัวสองตัวครับ ครับรวมของเก่าก็เป็นเจ็ดตัว ครับ ข้างในไม่ได้รอบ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 เย็นไม่ได้เลย ครับ อ่าเมื่อนี้ก็สำเร็จนะครับถือว่าสำเร็จครับ หลอกซิบเก่าหลังได้ปูปูดำทั้งเบิดเจ็ดตัวครับ เมื่อนี้ก็ขอตัว เก็บหลอกกันนะครับ สีในเมื่อนะครับ กระทุ่มหนึ่งนะครับ มากก็กดไลค์ถึงใจก็กดแชร์ด้วยครับช่องน้องไม้วิถีลูกอีสาน สี่สองแปดเก้าด้วยครับเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยครับ เพราะว่ามันทุ่มหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวสิฝากเก็บของ เดี๋ยวมือหนามาพอกันใหม่ด้วยครับ มือนี้ ขอบคุณครับ ขอตัวลากันด้วยครับ